มาวะเป็นอะไรวะ เออ มาฮะ อ้าว เป็นไร crewmate โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะที่เข้ามาในช่องชนิดนะครับผมกับผม BJN Channel แล้ววันนี้ เราก็มาอยู่ในเกม Among Us อีกเช่นเคยครับผม ก็ได้ไม่ได้ ห่างหายกันไปนานสำหรับเกมนี้ ก็มันไม่มีอะไรทำละ <laughs> อยู่บ้านนะทุกคนอยู่บ้านมันไม่มีคอนเทนต์ให้ทำอะไรเลยเว้ย เล่นเกมไปพังๆรอ1 เดือนปิดเทอมก่อนละกันนะท่านผู้ชม มาฮะตอนนี้เราอยู่ห้อง Decontamination ใช่ไหม ปิดไฟฮะตอนนี้ปิดไฟ นี่เป็น crewmate นะ หาคน หาคน เปิดดูศพ ดูห้องแอดมินฮะ Electrical อยู่3 คนนะ ตอนนี้ไม่เจอใครว่าอยู่แมปเดียวกันวะเรียบร้อยฮะสีขาวตาย3 ศพเลยทุกคน น่าจะโดน double kill สีเหลืองครับผมบอกว่าอยู่ที่ห้อง O2 นะสีชมพูเดินผ่านจากตรงนั้นไป สีน้ำเงินนะผมบอกว่าสีฟ้าอ่อนน่าสงสัย แล้วก็สีเหลืองบอกว่าสีชมพู สีชมพูและสีฟ้าอ่อน คุณแน่ใจนะ ฉันอยู่ที่ห้องไฟนะ ตอนนี้ผมทุกคนเล็งไปที่สีชมพูและสีฟ้าอ่อนนะผมตอนนี้เราก็ต้องเป็นหนึ่งพยานถ้าดูก็ลองโหวตไปก่อนนะ ถ้าไม่ใช่ก็สีเหลืองน่าสงสัยอยู่พอสมควร คือโดน double kill นะทุกคน skip ไปหนึ่งฮะ ใช่ด้วยโอเคสุดยอดแบบลดเสียง <laughs> ลดเสียงกัน ตอนนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะแล้ว มา ปิดไฟ ปิดไฟอีกเร็ว สีเหลืองสีดำสีน้ำเงิน น่าจะปลอดภัยไว้ใจเขาได้ใช่ไหม แล้วอยู่สีดำ เฮ้ยประสบ สีฟ้าอ่อนสีน้ำเงิน จะไม่ฆ่าผมใช่ไหม โอเคสีน้ำเงินน่าจะปลอดภัย น่าจะปลอดภัยโอเค น้ำเงินไว้ใจได้ มั้ง เอาเดี๋ยวขอ อีกท่าหนึ่งโหห้อง O2 เยอะเลยแถวนี้เยอะเลย ทำ task ไปฮะ อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเค ทำ task ต่อ เลกเตอร์ เลกเตอร์ปะวะ เลกเตอร์ เลกเตอร์ใช่ เดี๋ยวไปแก้ให้เพื่อนไปทางนั้นเลย โอเคฮะ เรียบร้อย กากทุยกากอะไร task ผม task ใกล้เสร็จแล้ว เอ้า สีฟ้าอ่อน ดูนะ เป็นผีเฝ้ากันเลยทีเดียว โหลเพื่อน อยู่ด้วยกันไปนะ เออ อยู่ด้วยกัน สีน้ำเงิน ตอนนี้ มันก็รู้ได้อยู่แล้ว สีฟ้าอ่อนเป็น เอ้า <laughs> เขาก็บอกแต่ไว้วะเนี่ย เอ้า เอ้า บิงได้เฉย อะไร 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 ปิดไฟแล้วทุกคน มาทำทักต่อ ว่าจะมีการฆ่าเกิดขึ้นหรือไม่ ไม่เห็นปุ่ม report อ่ะ เออ <coughs> ยังไงฮะ สีฟ้าอ่อน ใช่เลยเพื่อน เออ ที่ไหน โอเค <laughs> ง่ายไปปะ ง่ายไปปะ ไม่อะไรเพื่อน มันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ In front of light ข้างหน้าห้องไฟ ยังไงอ่ะ ฉันมีสแกนนะ มาดูฉันสแกนได้ ยังไงอ่ะ มาดู ไม่ทันแล้วเพื่อน ทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้ว เออ แล้วใครโหวต สีดำก็ได้ เรียบร้อยครับผมชนะวันที่เรียบร้อย มาที่ห้องต่อไปกัน
Come and get it.